สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับ โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเราสามคนอีกครั้งนึงนะผมกับช่อง IPOND TV นะครับ นี่ก็จะเป็น Reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานใน อี พี ที่ สองร้อยห้า นะครับ
อือฮะ
นี่ก็จะเป็นคลิปแรกที่ Reaction แบบ
อืม
หนึ่งตอน
หนึ่งตอน
โอ้ย
เท่านั้นเพราะ <laughs> ก็จะสั้นลงมา
<laughs> ใช
แต่อย่างที่บอกคือเหมือนเราสามารถลงได้แบบย้อนย้อนหลังเนี่ยจาก
่
ครับ
ที่ทางช่องทาง WeTV เขาลงไปแล้วเนี่ยแบบปล่อยแบบฟรีให้ดูเนี่ยประมาณ
ครับผม
อือฮึ
ช่วงอย่างต่ำก็สามวัน เพราะ
ใช่
อืม
ฉะนั้นก็จะเป็นแผนตามนี้แหละ ก็จะลงให้ทุกวันศุกร์
ครับ
ทุกวันศุกร์เวลามันช่วงหนึ่งทุ่มสองทุ่มประมาณนั้น
อ่ะฮะ
อืม
นะครับ ก็หลังจากเมื่อ อี พี ที่แล้วเนี่ยนะครับก็ไปจบตรงที่จะเป็นอะไรเซเลเคอร์
ใช่ กลับมาแล้ว
กลับมาแล้วอืม
กลับมาแล้วแบบเปิดตัวอย่างเท่ตรงน้ำพุเลย
ใช่
ใช่อลังการมาก
แล้วก็บอกว่าจักรวรรดิวิญญาณยุทธพวกเรามาแล้ว
อื
ใช่
เออต้องมาแล้วล่ะเพราะถ้าไม่มาเนี่ยรับรองเดนมองเท่งแน่
ม กำลังแล้วตอน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของเอาชัยเสียเปิง
นี้ ครับ
ใช่
หรือจะไม่หรือว่าจะไม่ว่าจะเป็นจักรพรรดิของฝั่งซิงหลัว
ซิงหลัวอือฮึ
ก็คือแบบตกที่นั่นลำบาก
ครับ
เพราะว่าฝั่งจักรวรรดิวิญญาณยุทธนี่คือแบบกะ
แข็งแกร่งมาก
ใช่
แล้วก็คือกะเอาตายเลยนะแต่ดีที่ว่าเดชะบุญนะก็คือถังซานมา
อืม มา
เดชะบุญวะ
พอดี
พอดีเดชบุญนะ
เดชะบุญ ต้องบอกว่าต้องใช้คำว่าเดชะบุญเพราะว่าถ้าถ้าค้อนอันนั้นมันไม่มา
<laughs> ชอบ
ไม่
เนี่ย
ก็คือตายแล้ว
มาเนี่ย ก็ตายหมดแล้วเนี่ย
ไปแล้ว
อืม
เออ
แต่ความแบบพระเอกพระเอกมาเนาะก็มาทันพอดีนะ
อืม
อือฮึ
เออ
นะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อเลยของ Reaction ของอนิเมะเรื่องนี้ใน อี พี ที่สองร้อยห้านะครับผม
ตอนที่สองร้อยห้า
จักรวรรดิวิญญาณยุทธพวกเรากลับมาแล้ว
เออ
อาจารย์จริงๆด้วย
เออ
ผู้ไปถังซาน
อ่ะโกรธเลย
นั่นกระต่ายอรชรแสนปี น่าสังเวยชีวิตแล้วนี่นะ
<laughs> น่าสนุกแฮะ
ฝ่าบาทยาแก้พิษไหมคะ
อ๋อแก้พิษ
อ๋อ
อ่า
ถังซานทุกคนโจมตี
อ่าโมโหเลย
เออ ทุกคนโจมตี
ทักษะวิวัฒนาเขตแดนเทพสังหาร
โอ้โหย
ไปจ้า
นรกสิงหลัว
อืม
โอ้โห
จบเลยอ่ะอืม
ย
สับสังหาร
เธอไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาแล้ว
เปิดวิญญาณยุทธ
มึงเห็นยางแดงกี่วง
แหวนวิญญาณแสนปี
เขตแดนเทพสังหารวงแหวนวิญญาณแสนปีสี่วงแถมยังเป็นวิญญาณยุทธคู่อีก
เราฝึกหามรุ่งหามค่ำมาหลายปีจึงทะลวงระดับมหาปราชญ์วิญญาณได้สำเร็จเร็วขนาดนี้ก็ถือว่าเยี่ยมแล้วแต่พวกนี้กลับบรรลุถึงระดับวิญญาณของมนุษย์ในชั่วพริบตา
เพิ่งมาหาปาก
เป็นไปได้ยังไง
เออนั่นน่ะสิ
หากพวกเจ้าเล่นตุกติกแล้วก็ต้องตายสถานเดียว
ก็เป็นพระเอกสิ
เจ้าหนุ่มคิดจะช่วยคนจากเงื้อมือข้าเจ้าฝันไปเถอะ จักรวรรดิวิญญาณยุทธเดินหน้าโจมตี
ยิ่งใหญ่มาก เออ มาดูสิ
ส่วนเจ้าผู้สืบทอดสำนักห้าวเทียน จะต้องตายในเงื้อมือข้า อาจารย์ระวังเขาคือผู้ทำพิธีคนที่เจ็ดของจักรวรรดิพลังแข็งแกร่งมาก
เออ
ข้ารู้แล้วรุ่นพี่ต้าข้าจัดการเอง
ผู้ทำพิธี
พวกที่เหลือฝากพวกเจ้าด้วย
พี่ระวังนะ
โอ้โหสวยจริงอันนี้
โอ้
ตัวตัวตัว
ย
เออ อ๋ออ๋ออ๋อมีฝั่ง
เชียนห
อ๋อ
เชียนหมิงด้วยลืม
มิง
โหแล้วสู้กับกุยเมย
อืม
อืม
โอ้ย ขอร้องล่ะ
มันยากอยู่นะเนี่ย
เออโอ้
โอ้ย
ย โอ้ยน้ำเดือด โอ้โหแค่นี้
สู้ยากนะถ้าจะชินานามอ่ะ
ใช่
อืม โอ้โห มาอื้อหือ
โอ้ย อุ้ยอุ้ย โอ้ยโอ้ย เอาเออได้ว่ะฝากรอยเท้าไว้ฝากรอยมือไว้
อุ้ย โอ้โห
อืม
เอาหน่อย เออ
แต่แขนเจ็บแล้วนะ
เปลวเพลิงผ่านฟ้า
กัน
อุ้ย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 
โอ้ย
อืม
โอ้ย
อุ้ย
แล้วข้า ก็จับร่างเจ้าได้สักที อย่าบังอาจ ทำร้ายนักเรียนของข้า
อืม
ทักษะวิญญาณที่แปด หมาป่าเทาอัคคีศักดิ์สิทธิ์ปล่อยข้า สื่อไหลข้า ต้องชนะ ป่าซิงโต
ตายคู่เหรอ
อืม ดูแล้วเหมือนจะแบบออกไปด้วยใช่
ยอมสละเลยอ่ะ เนี่ยพี่ชินหมิง
โอ้ย
ใช่ไหมไม่ตายอีก
โอ้ย
พลังมันต่างกัน
ช่างมัน
เออ
นักเรียนไม่กี่คนเสียเวลาเปล่าๆไม่คุ้ม แค่กำจัดอุปสรรคใหญ่สุดในพื้นที่ได้แล้วก็พอ
แต่มันเจ็บ
สนามจับสัตว์แห่งความตายเตรียมพร้อมแล้ว
จักรวรรดิวิญญาณยุทธ ทำศึกต่อไป
ฆ่ามันให้หมด
เราทหารกล้าเทียนโตไม่กลัวความตาย เตรียมตัวตอบโต้โจมตีเราทหารกล้ารวมแรงฮึดสู้พบกับจักรวรรดิวิญญาณยุทธให้ถึงที่สุด ฆ่ามัน
ทักษะวิญญาณที่แปดเป็นความปีศาจกระจกแห่งดับศูนย์
เอาเลยพ่อ
เจ้าดู แค่ระดับวิญญาณพรหมยุทธ์ทักษะวิญญาณระดับเดียวกันเจ้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าหรอก
งั้นเหรอ ขอเพชฌฆาตเขี้ยวแหลกสังหาร
อย่ามั่นอย่ามั่น
ข้าไม่ต้องการหักหลังทักษะวิญญาณของเจ้า จะจะผนึกกระบองมังกรเจ้าซะ
ทะลวง
เตรียมรับมือให้ดีเลย
ฉับพลันสะเทือน
ผนึกว่าผนึก
ข้าเพียรก้าวเคล็ดวิชา
วิชาลับใช่ปะเคล็ดลับ
อักษรถล่มกลับ
อืม
อาศัยกระบวนท่าเมื่อกี้อย่างฝีมือของเจ้าแค่นั้นก็เพียงพอตอนเท่าเทียนสามารถสยบวิญญาณยุทธอาวุธทุกชนิดได้
อย่างฝีมือ
อีกที
โอ้โห
พิชิตมาร ช่วยเหลือแผนการของปีปีตงอย่างเต็มที่ทำภารกิจเมืองซีหลูให้ลุล่วง รับทราบ วันๆฝึกแต่กับพี่ใหญ่ มันไม่สนุกเอาซะเลย ในที่สุดก็ได้เปลี่ยนรสชาติสักที ข้าคือผู้ควบคุมเกมสนามนี้
นี่คือเชียนเต้าหลิวสั่งมาอีกทีหนึ่ง
ใช่
โหย
ไม่มีปีกก็เหนื่อยหน่อยนะ
มาแล้ว
มาแล้ว
ทักษะวิญญาณที่แปด
โอ้โห
ห่วงโซ่พญาหงส์สังหารหัตถ์ไทย
โซ่พยายาม
โซ่พยาหงส์
เอาจริงเนี่ยต้องสู้ปู่เซียน
เออ ตบ
เอาวะ
เออ
เอาแล้วเจ็บ
นึกไม่ถึงว่าพยัคฆ์โลกันจะโจมตีได้เร็วและมีพลังขนาดนี้ แย่แล้วนั่นทักษะวิญญาณเล็งเป้า
เล็งเป้า
โอ้ย อืม
อะไรอะไรอะไร
อะไรเออ
เตะซะ
สัตว์ประหลาดน้อยเปลี่ยนไปจากตอนแรกโดยสิ้นเชิง
โลกันเจ็ดแทงการเทพ
อืม
ไม่นึกว่ามู่ไปจะฝึกทักษะภาษาได้ดีขนาดนี้ เยี่ยมไปเลย สถานการณ์ของเราได้เปรียบ ถ้าฝั่งอาจารย์ราบรื่นก็สำเร็จ
นี่แหละอันเนี้ยแหละน่าเป็นห่วง
ไอ้พวกสวะ
โห
สาโผล่มาให้ข้าเก็บกวาด
มั่นอยู่นะ
มันอยู่
งั้นก็เก็บไปด้วยกันเลย
ใช้ความมั่นหรือเปล่า
ทักษะที่เก้า
โห ใช้เก้าเลย
ทุกชีวีพ้นทุก
โอ้โห
โอ้เป็นกระบองใหญ่
โหชื่อ ชื่อชื่อเนี่ยยุทธมันเก๋ว่ะ
ทุกชีวีพ้นทุกข์อ่ะ
เหมือนอุกกาบาตแบบ
ใช่
ตกทีเดียวแล้วตายเลยอ่ะ
นี่มันกะฆ่าหมดเลยเนี่ย
เออ
เอาแล้ว
เอาหน่อย
ที่เก็บพลังวิญญาณจนถึงตอนนี้
อืม มา
ก็เพื่อรอกระบวนท่าที่ใหญ่ที่สุดของเจ้า
เออ เอาว่ะ
เออ
โอ้ยอลังการล้านแปด เอาแล้วไงกูว่าแล้ว
อือหือในที่สุดก็มาถึงวันที่ต้องอดใจรอ
อ่าไม่
เออ
ดูนะ
ไม่คิดว่าวันหนึ่งกูต้องเจอกับสิ่งสิ่งนี้แล้วเจอจนได้เออก็ต้องไปอดเพราะว่าบอกแล้วว่าต้องได้แค่คลิปหนึ่ง
อืม
อี พี
ใช่
อืม
เฮ้ยก็ต้องอดใจไปรอใน อี พีหน้าละกันนะนะครับแต่ใดๆแล้วแต่ก็คือ
ค้างมาก
อี พี นี้ต้องพูดถึงเรื่องของพี่ชินหมิงก่อน
อืม ครับ
อืม
เราได้เสียสูญเสียตัวละครไปหนึ่งตัวแล้วตอนนี้
ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยน่าสงสารนะ
อืม
พี่ชินหมิงนี่ชินหมิงเนี่ยแทบไม่ค่อยจะมีบทมาก
ใช่
อืม
เท่าไหร่
ใช่
อืมอืมอืม
แต่เรารู้สึกว่าเราผูกพันกับพี่ชินหมิงมากอย่างคือเขาเป็นเหมือนเป็นหนึ่งในตัวละครที่อยู่กับฝั่งจือไทเค
อืม ใช่
ใช่
อร์มาแบบตั้งแต่แรกไง
แล้วก็เป็นฝ่ายแบบคอยช่วยเหลือฝ่าย support ตลอดอะไร
ใช่ใช่ เป็นรุ่นพี่เอ
เ
อย่างนี้
อเป็นเซียนพี่
ออ
เออ
คอยดูแลคอยแบบแนะนำให้คำแนะนำแบบหลายต่อหลายอย่างแล้วก็เหมือนเขาสู้จนแบบจนตัวตายของจริงอ่ะ
อืม อืม
อืม
จนตอนสุดท้ายเราคิดว่าเออคงตายคู่เลยแต่แบบความเป็นราชนามอะเนาะ
ของกุยเมย
ใช่
มันก็แบบอืม
พลังมันต่างกันระดับอืม
มันต่างกันแต่ว่ากุยเมยนี่ก็เจ็บเจ็บหนักอยู่นะ
เจ็บอยู่เจ็บอยู่
เจ็บเจ็บ
เจ็บหนักอยู่แต่ก็ นั่นแหละก็อย่างน้อยอย่างน้อยเป้าหมายของเขาก็ทำให้เหมือนแบบว่าอะไรนะ
อืมนั่นแหละ
บุคบุคคลบุคบุคลากรสักหนึ่งคนที่อยู่กับพวกพระเอกเนี่ย
อืม อ่าอ่า
หายไปหนึ่งคนน่ะ
อืม
มันก็น่าจะแบบว่าสมดังที่เขาแบบตั้งใจ
อืม
อือหือ
แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่การจากไปมันก็
อืม
มันก็ยาก
มัน
อืม
ที่จะแบบ
ก็เศร้าเหมือนกัน
แต่อย่างน้อยเขาก็ช่วยลูกศิษย์ของเขาได้ไงพี่ชินหมิ่
ใช
เออ
งอ่ะอืม
ได้อย่างเต็มที่แล้วลูกศิษย์ก็จะได้เห็นว่าอ้าวใครฆ่าอาจารย์กู
อืม
อือหือ
อ่าเจอแน่
วันหนึ่งกูจะกลับมาล้างแค้นให้ได้
ใช่
อืม
เออก็ได้แต่ อาร์ ไอ พี พี่ชินหมิงนะ
อือหือ
อ่าฮะ
นะครับผมแล้วก็ได้เห็นการต่อสู้กันระหว่างตัวของอ่าเขาชื่ออะไรนะ
ผู้ทำพิธี
พรหมยุทธ์พิชิตมารเหรอ
อ่า
เออผมยังไม่ชิดมาร
พรหมยุทธ์พิชิตมารอืม
อืม
ผู้ทำพิธีคนที่เจ็ดใช่ไหม
อ่า
ใช่
ก็เก่งซึ่งก็ขึ้นตรงกับทางทางของเอ่อเชียน
เก่งมาก
เชียร์เต้าหลิว
เต้าหลิว
อืม
บอกเขาบอกว่าเหมือนเขามีคำสั่งมาว่าพยายามช่วยปีปีตงให้ได้
อ่า
เออ
อะไรอย่างนี้เราก็บอกว่าโอ้ยก็ดีเลยข้าเบื่อจะต้องแบบมานั่ง
เออ
ฝึกกับท่านพี่แล้วอ่า
เล่นกับเออพี่ใหญ่แล้วอะไรอย่างนี้ ก็เหมือนมาเต็มที่
อืม
จนแบบก็คิดแล้วว่าอุ้ยถึงเวลาแล้วจะต้องใช้
อืม
วิญญาณยุทธที่เก้าก็คือเป็นทุกชีวีพ้นทุกข์
ใช่
อ่าก็คือกะฆ่าละ
ก็คือ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งตัวเองหรือว่าฝั่ง
เออ
นู้นก็แล้วแต่ก็คือกะเอาให้หมดอะไรอย่างนี้
อืมก็เอาให้ราบเลยใช่
แต่ว่าเหมือนถังซานคือแบบอ่ะนี่แหละคือสิ่งที่เราคอย
เออที่เก็บไว้จนถึงตอนเนี้ยก็รอให้แกน่ะ
เขาแบบเผยมานี่แหละ
เออใช้อะไรนะเขาเรียก
ใช้วิญญาณยุทธ
วี
เออ
ที่แข็งแกร่งที่สุดออกมาอ่าฮะ
เออที่สุดเออ
แล้วมาดูว่าถังซานนี่จะ counter attack ยังไง
เออ
อ่า
จะสวนกลับแบบไหน แล้วก็อย่างหนึ่งคือทั้งเจ็ดแปดสี่เลเคอร์ทุกคนก็แบบมีการพัฒนาที่แบบรวดเร็วมาก
อืม
มาก
จนกระทั่งแบบคู่ต่อสู้ยังงงงงเลยว่าแบบ
อืม
เฮ้ย มันไปฝึกกันมาจากไหนวะ
ใช่
เออ
ทำไมมันเก่งขนาดนี้
เพราะว่าเขาฝึกเขาฝึกมาหลายปีอะยังเพิ่มขึ้นเป็นแค่มหาปราชญ์วิญญาณ
เออ
เออ
เองอะไรอย่างนี้
นี่อะไรนี่มันอะไร มันเกิดอะไรกันขึ้นแถมแบบที่มาโชว์ตัวเนี่ย
อือหือ
วงแหวนสีแดงนะปาไปแล้วห้าวงนะ
ใช่
อืม
ถังซานนี่สี่ใช่ป่ะแล้วก็หลงหลงหนึ่ง
หลงหลงหนึ่ง อืม
อืม
แล้วนี่หลงหลงนี่ยังยังได้มามาเผื่อแล้วด้วยนะหนึ่งวง
อ่าฮะใช่ร
ใช่ใช่
<laughs> ยังไม่ได้มาโชว์นะ
อเลย
เออ
เออ จะแบบยังไงวะ แล้วก็เดี๋ยวรอดู อี พี หน้าละกันว่าการต่อสู้ระหว่างถังซานกับทางด้านของอ่าผมวิชิตมารเนี่ย
อ่ะฮะ
ใช่ไหมอืม
จะลงเอยอย่างไรนะครับผม
ครับ
โอเค แต่นี้ก็จบแล้วนะสำหรับ Reaction กับอนิเมะตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานใน อี พี ที่ สองร้อยห้า นะครับ ก็หวังว่าจะจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ แล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ภูตถังซาน แล้วก็แท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราสามคนก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีหนึ่งกับ Reaction ใน อี พี หน้านะครับผม วันนี้ไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ